พี่อยากซื้อให้พี่เจี๊ยบเพราะว่าพี่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับพี่เจี๊ยบมาเยอะมาก
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิด ที่ผัวลงเดินทาง
ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบสี่ชิ้น
ซื้อไปใช้หรือซื้อไปขาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car แน่มาเจอกันอีกแล้วแต่วันนี้ไม่ได้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถนะครับปัญหามันก็คือพี่พาน้องยิ้มอ่ะมาช็อปของแต่งบ้านของในครัวที่บ้านนะครับเพราะว่ายิ้มมัน renovate บ้านใหม่มันทำครัวใหม่มันก็เลยพาพี่มาซื้อของด้วยทีเนี้ยด้วยความที่มาแล้วอ่ะเห็นของแล้วมันมันถูกใจครับ
มันถูกใจครับ
มันอดใจไม่ไหว <laughs> ก็เลยถ่ายให้ดูเลยว่าว่าพี่อ่ะจะซื้ออะไรไปกลับบ้านแต่ก่อนอื่นที่อยากซื้อก็คือพี่อยากซื้อให้พี่เจี๊ยบเพราะว่าพี่อ่ะทำสิ่งที่ไม่ดีกับพี่เจี๊ยบมาเยอะมาก
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิด ที่ผัวลงเดินทาง
คือแกล้งแต่เมียเราก็อยากจะซื้อของดีๆให้เขาใช้มั่งนะครับทีนี้ยิ้มพามาที่นี่ King จะที่นี่จะเป็นที่ขายของเซลล์ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับในครัวมีทุกอย่างเลยไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวช็อปชั้นที่วางในครัวเนี่ยไปให้พี่เจี๊ยบหน่อยดูนี้ว่าถ้าเราซื้อไปเนี่ยมีอะไรถูกใจไหมก่อนอื่นต้องเข้าไปดูของเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่มันถูกใจเราบ้างโอเคครับไปดูเลยเดี๋ยวเดินดูก่อนครับว่าจะเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปฝาก
Okay.
ภรรยาสุดที่เลิฟได้มั่งเหมาะกับของที่บ้านพี่มากเลยเป็นกระเบื้องข้างหลังแล้วก็เป็นตู้ลอยครับสุดยอดเลยเนี่ยนี่จะเอาอันนี้ดีไปติดในครัวบ้านเรามันน่าจะดีนะไปตั้งในครัวเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปอาหารให้ดูครัวมันจะได้ดูสะอาดสะอาดไปเดี๋ยวไปดูว่าเรื่องอะไรถึงไหนกันละอันนี้ที่เป็นที่อยู่ในห้องน้ำครับนี่นี่อ่าจะเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้เอาแบบนี้ดีกว่าโอเคครับแล้วก็ที่เนี่ยนะเป็นศูนย์รวมสินค้าเกรดบีมีตำหนินิดหน่อยแต่ราคาเนี่ยถูกมากถูกแสนถูกเลยเรื่องเรื่องซื้อไปเอาหน้าเพราะเดี๋ยวพี่จะวางเครื่องรถใหม่เวลาเราพูดอะไรเมียจะได้ใจอ่อนเมียจะได้ง่ายๆนะเป็นวิธีการนะ
คือโคตรเลวในดวงใจ
เดี๋ยวให้ไปถามพี่คนนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเราอยากได้ตู้ชั้นรองเท้ามีไหมเห็นของแต่ละอย่างแล้วมันราคาได้คุณภาพได้มันเลยแบบขอเดี๋ยวขอซื้อแอบเป็นเซอร์ไพรส์หน่อย
ก็เลยต้อง เซอร์ไพรส์เมียอีกแล้วเหรอ
เออไม่เคยไม่เคยเซอร์ไพรส์กันเลยนะอยู่มาสิบกว่าปีนอนจับมือกันมาตลอดเลย
จริงอ่ะ
เออวันนี้เราซื้อของเป็นเซอร์ไพรส์แล้ว
จะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ดี
พี่มันมีมันมีอะไรที่มันใส่เป็นตู้รองเท้าได้ไหม
ตู้รองเท้าใช่ไหมรองเท้ามาทางนี้มาดูทางนี้
ได้ครับ
สวยจัง
อันนี้ใบเท่าไหร่คะพี่
อุ้ย
จ้ะตัวนี้เหรอคะ
ใบเท่าไหร่คะ
สวย
แค่พันห้าเองแค่พันห้าเอง
สวย
พันห้า
จ้ะ
สวยอะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
ราคาดี
โอ้โหจากจากราคาปกติเท่าไหร่ครับต้องถามอย่างนี้ก่อน
สวยสวย
คือจริงๆแล้วเนี่ย สินค้าตัวเนี้ยเรายังพอลดได้อีกนิดหน่อยนะแต่ว่าราคาจริงน่ะมันมันก็แล้วแต่บางที่
อืม
ก็มีสองขึ้นอ่ะ
อืม
สองพันขึ้นจ้ะนี่คือตู้รองเท้า
ลดลงมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้มีมีของเลยไหมคะหรือว่าต้องสั่ง
มีของไหมพี่วันนี้
ตัวนี้ถ้าเป็นตัว outlet อาจจะต้องสั่งจองนิดนึงเนื่องจากที่ว่าเวลาสินค้ามาเดี๋ยวเราก็จะต้องดูว่าสภาพมันโอเคไหม
อ๋อ
จ้ะพร้อมไหม
อ๋อ
วันนี้ต้องจองใช่ไหมถ้าอยากเอา
จองเลยค่ะจองเลยค่ะจ้ะ
อ๋อ
มีอะไรอีกคะที่จะเซอร์ไพรส์ภรรยา
อ่า ในห้องน้ำก็จะมีที่วางกระจก
ตู้ อ่ะค่ะไปดูกันไปดูไปดูกัน
เออตู้กระจกแบบ เป็นไง
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบ
เออทำไมเป็นคนซื้อของง่ายอย่างเงี้ย
เพราะเอิญว่าเมียผมเป็นคนเรื่องไม่มากครับเป็นเป็นคนง่ายๆครับอะไรก็ได้
เลือกเลยจ้ะ
แบบไหนดีแบบนี้ก็ดีนะ โอ้โหเป็นไง
ข้างในเมียนอนได้อ่ะ
เออนี่เมียหรือมด
ตัวนี้เป็นอเนกประสงค์ง่ายๆสำหรับเนื้อที่น้อยๆค่ะ
อ๋อ อืม
นั่นแหละค่ะ
ที่ห้องเนื้อที่เท่าไหร่ของพี่อ่ะ
ดูเนื้อที่ที่บ้านนะคะ
ประมาณแปดสิบ เจ็ดเมตร
ตัวใหญ่เลยค่ะ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะคะพี่
เออ
ตัวนี้นะคะ
ถามราคาก่อนครับ
สูงสุดเลยพันเดียวพันเดียว
โอ้
อุ้ยโอเคครับ
เมียกับตัน
ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งตัวละ
โอ้โหได้สองตัวแล้วเหรอ
โอ้โหซื้อง่ายขายคล่อง
เออโอ้ยพี่เลือกง่ายป่านนี้ยิ้มยิ้มหน้าบานแล้วกลับบ้านไปอ่ะ
อืมโอ้โหฉีกให้ดูสด
เป็นไงครับ โอเคครับอันนี้สรุป
กี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ตัวสั้นราคาอันนี้ราคาที่ที่นี่เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาท คือ
โอเค
คือถ้ามามาดูแล้วก็จะ
ๆเอาเยอะเหรอ โห
จะไม่ต้องเสียดาย
ได้อีกแล้วอ่ะ
เอานี้เป็นอันดีกว่าเอานี้เป็นอัน
เอาไปเลยเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อย
ราคาจริงพันห้าสามสิบอันนี้คือ
ราคาลงอีก
ลดได้อีกไงลดได้อีก
ลงเลยอีก สองร้อยนะครับเจ๊
สองร้อยคือเหลือ
โอเคครับผมเอาวันนี้หนึ่งชิ้น
ได้ได้ค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้ดีวะยิ้มเอาเอาตัวไหนดีวะเริ่มเปลี่ยนใจแล้วนะ
สวยนะเนี่ย หืม
ซื้อตัวบน
ตัวบนตัวบน
เออตัวบนดีกว่าไม่ว่าคุณจะมีครัวเก่าหรือครัวใหม่
ตัวบน
อ่า
นะครับครัวเก่าก็สามารถ adapt เข้าหากันได้
อ่าสินค้า
โดยการทุบตู้ข้าวทิ้ง
สามารถร่วมยุคร่วมสมัยได้หมดอยู่แล้ว
เออร่วมสมุย <laughs> ไม่มีไม่มีสมัย
อ่า <laughs>
โอเคครับ
ลิ้นลิ้นชุด
ของผมเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นอันนี้แล้วผมอยากได้ตู้อันนี้อีกหนึ่งตู้
จ้ะ
น่าจะพอแล้วเพราะว่าตอนนี้พกเงินมาแค่นี้
จัดไปค่ะ
โอ้โหตาถึงซะด้วยพ่อคุณคนนี้
เดี๋ยวฟังราคาก่อน อันนี้ราคา
จัดไป
กระซิบใกล้
งานใหม่งานสวย ลดเต็มที่เลย
อ่า
จริงๆพี่ขายหน้าร้านอยู่พันแปดนะ
พันแปด
แต่ว่าถ้าถ้าน้องเอาพี่ให้ได้พันหกพี่ให้ได้พันหก
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไอ
พันหกแต่งานใหม่นะหนูดูเลยเปิดดูเลยค่ะ
อ่าเป็นงานใหม่
โอ้ยรีบหารอยหาตำหนิให้เจอได้หา
ถ้าเจอรถอีกสองร้อย
ถ้าเจอเดี๋ยวลดเลย
อย่าหาไงเนี่ย
ขูดสิเราจะได้ลดสองร้อย
แล้วขูดเจอสามตัวนะ
จะขูดเจอสามตัวด้วย
เห็นไหมมันเลี่ยมมากจนไม่มีตำหนิเลย
เออเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงอะ
ได้มาทั้งหมด
ไหน
ห้าชิ้น
เดี๋ยว ซื้อไปใช้หรือซื้อไปขาย
อันนี้ของไอ้ยิ้มน้อยมันด้วย ของตัวเองมีอยู่ห้าชิ้น
โอ้ยหรือว่าซื้อไปขาย
แต่รู้ไหมว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
เท่าไหร่ไปดูในช่องยิ้มน้อย
สามหมื่นกว่าบาทใช่แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่
อ่าเนี่ยหมดนี่ดูดูดู
อะไร
หลบสิหลบสิ
เอาละ
ให้ดูก่อนเลยเนี่ย ยอดทั้งหมดเนี่ยเนี่ย เนี่ย โอ้โห
ทั้งหมดยี่สิบยี่สิบสี่ชิ้น
ยี่สิบสี่ชิ้นสาม
ของพี่ห้าชิ้นนะ
อ่า
พี่บอกเลยว่าที่เนี่ยอยู่ตรงไหน
สุวินทวงศ์แปดสิบสี่
สุวินทวงศ์แปดสิบสี่
จ้ะ แปดสี่จ้ะ
King Outlet
เอาเลย
โอเคครับ
สุดยอด
จ้ะ
ขอเบอร์ด้วยพี่
โอเค
เป็นไง
ได้เลย
อ่า
ศูนย์หกสอง หกห้าศูนย์ หกหกห้าสองนะจ๊ะ
โอเคครับ
หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย
น่า
เบอร์นี้เป็นไลน์ใน
โอเค
ไอดีไลน์
ตัว
ได้ในตัวค่ะได้ค่ะค่ะ
ด้วยเป็นเบอร์ของพี่ดาวนะ ห้ามโทรมาเล่นนะแต่โทรมาสอบถามได้ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง
โทรได้ค่ะ ปรึกษาได้ค่ะแค่มีแค่มีใจมาก็โอเคละ
อืม อ่าให้คำปรึกษา
ไปขอบคุณพี่ดาว
พี่รถ
ขอบคุณ
เจอ
ด้วย
มากครับพี่ขอบคุณคร
กันสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะค่ะไว้มาใหม่เนาะ
บ โอเคครับ ได้
อ่า ได้ค่ะ แนะนำได้นะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพี่เจี๊ยบมันถูกใจไหม
Two thousand years later.
โอเคครับได้เวลาเอาของกลับบ้านแล้วเอาของไปเซอร์ไพรส์พี่เจี๊ยบแล้วครับเห็นไหมที่บ้านแม่ลีนี่ติดเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวไปดูว่าติดเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนก็จะมีในห้องครัวสองชิ้นนะครับเป็นตู้ใหญ่แล้วก็ในห้องน้ำสองชิ้นนี่ มีกระจกบานใหญ่แล้วก็ ที่วางสบู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าติดที่บ้านแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านกันเลยโอเคครับถึงบ้านแล้วเนี่ยเอาของลงมาเรียบร้อยทีนี้เราจะมาติดคนเดียวมันติดไม่ได้เราเลยต้องเอาตัวช่วยมาด้วยนั่นคืออากูนั่นเอง นะครับ
เมียกรี๊ดไหม
ยังไม่เห็นเมียไม่เห็นเดี๋ยว
อ๋อยังไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวเราติดก่อนแล้วเดี๋ยวมันกลับมาจากทำงานมันน่าจะเห็นมันจะเซอร์ไพรส์หรือมันจะเซอร์ไพรส์หรืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จัดเลยไหมล่ะ
จัดเลยไปติดเลยครับเดี๋ยวเอากระจกนี้เข้าไปติดในห้องน้ำก่อนนะ
เอามา ถ้ามันไม่กรี๊ดก็เดี๋ยวเราเอาอะไรหลอกมันเอามันกลัวมันเกินเดี๋ยวมันก็กรี๊ด
เอาที่คือให้มันคิด
ใช่ใช่ใช่มันกรี๊ดอยู่แล้ว
ไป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  ฮะ
ทำไมอ่ะ
ซื้อของมาให้
โอ้ ชอบชอบอยากได้หาอะไรอยากอยากกำลังมองหาอยู่พอดีเลยว่าจะมีอะไรมาติดตรงนี้
อ๋อตอนแรกกะว่าจะเซอร์ไพรส์ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะทีนี้เมียนะมาเห็นก่อนโอเคเดี๋ยวเราก็เลยต้องติดต่อ นี่เดี๋ยวมาดูตอนจบกันว่าติดแล้วมันจะสวยขนาดไหน ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจไปได้เลยครับที่ King Outlet สุวินทวงศ์นะ อยู่เส้นสุวินทวงศ์เลยที่จะมุ่งหน้าไปฉะเชิงเทราแต่ร้านเขาอยู่ฝั่งขาเข้ามินบุรีนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งวนรถกลับมา ถูกใจเมียใช่ไหม
ถูกใจเห็นเธอแล้วต้องกดไลค์
โอเคครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับผม จะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไป คลิปพี่ on ทุกวันอังคารกับศุกร์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมา on สองวันแล้ว เวลาเที่ยงนะ มาพบเจอกันได้ มาคอมเมนต์ มาคุยกันได้ครับในคลิป โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้ เพราะเยอะมาก นานมาก หลายวันมาก ถ้าชอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ